คู่รักป้ายแดง บอยเฟย์ เปิดตัวปุ๊บ ควงแขนสวีทเที่ยวต่างประเทศ เปิดตัวใช้คำว่าแฟนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกค่ายวิก3พระราม4อย่างบอย ปกรณ์และนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ นีระสิงห์หรือเฟย์ FFK ที่ไม่กี่วันก่อนนี้หนุ่มบอยนั้นเพิ่งจะออกมาโพสต์หวานๆประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่ามิถุนาแล้วมีแฟนแล้วด้วยอ่ะไม่คล้องจองแต่คล้องใจ เรียกได้ว่าคู่เนี้ยเขาหวานกันมากๆเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่คุยจวบจนวันที่ใช้สถานะเป็นแฟนเนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ เพื่อนๆ คนบันเทิงได้แซวกันสนั่นเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดคู่รักป้ายแดงบอยเฟย์เนี่ยก็ได้ควงแขนกันไปลันลา บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงสิงคโปร์ พร้อมแชร์โมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้ง2ต่อ2 กันจนสุดฟิน ทั้งภาพคู่ภาพเดี่ยวเล่นเอาลดอ้อยคว่ำกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่สดชื่นกระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ